สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มาลอกกาบอ้อยอยู่ในบริเวณแถวนี้นะครับ ก็ ลอกไปเรื่อยๆนะครับก็วันละล่องสองล่อง แต่ก็มีทิ้งช่วง <laughs> เพราะว่าไม่ได้มาลอกทุกวัน วันนี้ก็ลอกไปได้ 3-4 แถวนะครับ ฝั่งโน้น ก็ลอกไป ได้4แถวนะครับวันนี้ก็ได้เวลาพักเที่ยงนะครับก็ จะกลับบ้านกันแล้ว ทีนี้ก็ พอดีว่าบริเวณแถวนี้นะครับก็มันมาอยู่ชิดกัน นะครับแถวนี้ก็ กอเนี้ยครับที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่เนี่ย อันนี้เป็นอ้อย จากมาเลเซียนะครับมูตียาลอนะครับซึ่งน้องสุไลมานนะครับก็ ส่งมาให้ จากมาเลเซีย ทีนี้ผมก็มานั่งดู พิจารณาดูนะครับ รูปร่างลักษณะ พันธุกรรมอะไรต่างๆเนี่ยก็มานั่งพิจารณาดู ทีนี้ เนี่ยครับถ้าเราดูจากไกลถ้าเราดูเผินๆนะครับเพื่อนๆมันจะคล้ายกับสุพรรณบุรีหนึ่งจริงๆเลยนะครับ ลักษณะลำนะครับลักษณะลำ พูดง่ายๆว่า รูปร่างหน้าตานะครับเนี่ยถ้าเราดูเผินๆนะครับดูเผินๆเนี่ย เราจะเห็นเลยว่ามันเหมือนกับ สุพรรณบุรีหนึ่งนะครับเพื่อนๆแต่ทีนี้ผมก็พยายามดูความแตกต่างว่ามันแตกต่างอะไรตรงไหนกันบ้าง ที่เห็นชัดเลยนะครับที่ผมดูตอนนี้ชัด เลยก็คือ ตา นะครับ ตาของอ้อยนะครับ รูปร่างเหมือนกันจริงนะครับแต่ตาเนี่ยตามันจะไม่เหมือนสุพรรณบุรีหนึ่งนะครับ ตาสุพรรณบุรีหนึ่ง เขาจะแหลมๆนะครับ แต่ว่าเนี่ยของไอ้มูติยาโลนะครับนี่เขาจะกลมกว่า กลมนูนออกมานะครับเพื่อนๆกลมนูนออกมา เนี่ยฮะนี่กลมนูน มันจะนูนออกมามากกว่าสุพรรณบุรีหนึ่งนะครับ นี่มันจะผิดกันที่ตา แต่ถ้าลักษณะของลำนะครับลักษณะของลำนี้จะคล้ายกันมาก คล้ายกัน ส่วนข้อแตกต่าง อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเจอ ก็คือไอ้อ้อยมาเลพันธุ์นี้นะครับ มันจะมีขนนะครับนี่ จะมีขนที่กาบ ขนที่กาบ ที่ใบเนี่ยไม่มี นะครับผมดูแล้วที่ใบนี่ไม่มีขนแต่ว่าที่กาบเนี่ยก็จะมีขนนะครับเพื่อนๆมีขน พูดง่ายว่า มากบ้างน้อยบ้างแต่ก็มีที่กาบเลยแหละครับที่กาบมันเนี่ย นี่ ดูเห็นชัดกันหรือเปล่าเพื่อนๆเนี่ยขนทั้งนั้นเลยนะฮะขน มันจะอยู่ มีขนแบบสิงคโปร์เลย นะฮะ แต่ว่าบาง กาบก็น้อยบางกาบก็มากนะครับแต่ก็มีทุกกาบนะฮะที่ผมสังเกตดูเป็น ทุกกาบนี่ก็จะมีขนมันทั้งนั้นเลย นะครับ แต่ชัดเจนเลยก็คือตาไม่เหมือน นะครับตาไม่เหมือน สรุปว่ามันเหมือนกันที่ลำอย่างเดียวนะครับที่ลำมันคือคล้ายกันอย่างเดียว ตาไม่เหมือน แล้วก็ใบก็ไม่เหมือนนะครับใบมันจะ ที่ผมสังเกตดูมันจะใหญ่กว่าสุพรรณบุรีหนึ่งครับใบใหญ่ อันนี้จะใบกว้าง นะครับใบมันจะกว้างกว่า แล้วก็ใบแต่ใบสีเขียวเหมือนกัน เขียวเหมือนกันกับสุพรรณหนึ่ง นะครับ นี่กรณีที่ ผมมา แยกมาจากโน่นนะครับมาปลูกไว้กอหนึ่งไว้ทำพันธุ์ มาอยู่ที่นี่กอหนึ่งก็มาปลูก ใกล้ๆกันกับ เพื่อนของเขาสัญชาติเดียวกันนะครับ แต่อันนี้เป็นอ้อยตอนะครับอันนี้อ้อยแดงมาเลฝั่งนี้อ้อยแดงมาเลสัญชาติมาเลเหมือนกัน จะผิดกัน ปล้องของแดงมาเลนี่จะยาวนะครับกลมยาว แต่ว่า ไอ้เนี่ยไม่น่าจะยาวเท่าไหร่นะครับ มูติยาโลไม่น่าจะยาวเท่าไหร่ แล้วก็ไม่รู้มันลำต้นอะไรจะใหญ่ขนาดไหนเพราะว่าตรงนี้ผมเอามาปลูกเสริมไว้ตรงกลาง นะครับ ผมเพิ่งมาปลูกเสริมทีหลังโดยที่ว่า ข้างๆเขามีอยู่ก่อนแล้วนะครับ คือ อันนี้เป็นอ้อยตอมันขึ้นอยู่ก่อนแล้วแดงมาเลยนะครับ อันนี้ผมเอามาปลูกทีหลังแล้วก็ ฝั่งโน้นก็จะเป็นอ้อยตอ อันนี้ก็สัญชาติมาเลเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นอ้อยด่างมาเลจะอยู่ฝั่งนี้ ทีนี้ก็อาจจะโดนเบียด แสงแดดไปหน่อยนะครับก็อาจจะ เจริญไม่เต็มที่จะโตไม่เต็มที่ลำก็เลย ไม่ใหญ่นะครับไม่ใหญ่ ทีนี้ค่อยดูอ้อยตอนะครับ ต่อจากนี้ว่ามันจะใหญ่หรือเปล่าแต่ว่า อันนี้รุ่นแรกนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับไม่ใหญ่ เท่าไหร่ก็ระดับกลางๆนะครับเพื่อนๆระดับกลางๆแต่ความใหญ่มันไม่เหมือนกับไอ้ด่างมาเล นะครับด่างมาเลเนี่ยไอ้ พันธุกรรมเขาจะใหญ่นะครับมันจะใหญ่ปล้องไม่ยาวแต่ใหญ่ด่างมาเลส่วนแดงมาเลเนี่ย ทั้งยาวทั้งใหญ่ ส่วนในนี้น่าจะเล็กสุด <laughs> แต่ค่อยดู ตอ เดี๋ยวค่อยลุ้นตออีกทีหนึ่งว่าจะใหญ่หรือเปล่านะครับ เนี่ยฮะที่ผมสังเกตดูก็ 3 อย่างคือ 1 ตาไม่เหมือน 2ที่กาบมีขน 3 คือลักษณะใบเขาจะใหญ่ ใบจะใหญ่นะครับใบจะใหญ่ที่ใบไม่มีขนแต่ใบใหญ่มากนะครับใบกว้าง กว้าง นี่มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับอ้อยมูตียาโลนะครับอ้อยคั้นน้ำของมาเลเซีย เดี๋ยวรอให้โต ก็ค่อย เทสสีน้ำกันดูว่าสีน้ำจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่ายังไม่เคยเห็นสีน้ำไม่เคยชิมนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง ก็เพิ่งได้มานะครับ ก็ขอบคุณน้องสุไลมานนะครับก็ไปทำงานที่มาเลเซียก็ส่งมาให้ นะครับแล้วก็ ส่งไปให้ไร่ชโลธรด้วยนะครับ101ฝั่งโน้นก็มี นะครับฝั่งโน้นก็ ไม่รู้จะโตขนาดไหนแล้วตอนนี้ก็ ยังไม่เห็นอัปเดตนะครับแต่คงไม่นานเดี๋ยวก็คงจะอัปเดตให้ดูกันสำหรับไร่ของน้องชโลธรนะครับส่วนไร่ของผมเนี่ยก็อัปเดตให้ดูก็ขึ้นมา 5-6 ปล้อง นะครับ 5-6 ปล้องก็ยังไม่โตเต็มที่กัน นะครับ นี่ฝั่งนี้ก็ เดี๋ยวก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนไม่ใช่ตัด ลอกไปเรื่อยๆนะครับเวลามีน้อยก็ลอกได้วัน 2-3 ล่อง 3-4 ล่องก็ว่ากันไป เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ